ค่ะวันนี้นะคะเราก็ ว่างเว้นจาก การ ปลูกกล้วยเสร็จนะคะ เราก็มาลง สวนฝรั่งนะคะ มาทำการ ห่อฝรั่งนะคะ โอ้ต้นนี้ดกมากเลย ต้นกำลังลูกกำลังสวยนะคะ ดกมากไหมคะพี่เอื้อง
โอ้ดกมากเลยค่ะ
อันนี้เราที่เราดูแลคือไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนาะพี่
ไม่ค่ะใส่แต่ RD 251อย่างเดียวจ้ะ
ใส่แต่ RD ของเราอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ระบบที่เราให้ไปในระบบน้ำทุก15วันนะคะ1กับ15เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฉีดโดรนทุก7วันแค่นั้นนะคะแล้ว
ใช่ค่ะ
ก่อนฉีดพ่นเราก็จะ ต้องทำยังไงก่อนนะคะพี่เอื้อง ฉีด พ่น RD ไปที่ลูกก่อน แล้วเราก็ห่อนะคะ
ใช่ค่ะ เหมือนทำความสะอาดด้วย RD ก่อนใช่ค่ะ
ทำความสะอาดด้วย RD ก่อนนะคะ
แล้วเราค่อยห่อถุง
เราก็ค่อยห่อถุงนะคะ
ห่อถุงเสร็จต้องมัดแน่นๆนะคะ
ห่อถุงเสร็จเราต้องมัดแน่นๆนะคะ
เพราะว่าถ้ามัดไม่แน่นพวกแมลงพวกมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเข้า
เข้ามาเนาะใช่
ใช่ค่ะ มันก็จะไปเจาะกิน ลูกฝรั่งเราเพราะฉะนั้นเราต้องมัดถุงให้แน่น
การฉีด RD ทำความสะอาดไปที่ลูกเนี่ย เรา ไม่ต้อง ฉีดเยอะนะคะ ฉีดแค่ประปรายนะคะแค่เป็นละอองเนาะ
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำความสะอาดผิว จะทำให้ผิวออกมาขาวใสนวลนะคะ แต่มันก็จะมีจุดๆบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะคะ
ที่สำคัญรสชาติ กรอบหวานนะคะ เราไม่มีสารเคมีในกล้วยนะคะ
ใช้แต่ RD 2551เพียงอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ลดต้นทุนลดปุ๋ย
ลูกสวยด้วยนะคะลูกสวยห่อออกมาก็จะสวย ที่สำคัญดกดกมากเลยค่ะ
ดกมาก จะห่อกันไหวหรือเปล่า
<laughs>
จะห่อกันทันไหม
ต้องทยอยห่อไปเรื่อยๆค่ะ หลายรุ่นแล้วค่ะเนี่ยค่ะทยอยห่อ
หลายรุ่นนะ ลูกกำลังพอดีห่อนะคะ การห่อเราต้องห่อประมาณขนาดนี้ไหมคะพี่
ใช่ค่ะประมาณ
ลูกขนาดนี้นะคะ
เหรียญ5เหรียญ10ไม่เกินเนี้ยค่ะ
เหรียญ 5เหรียญ 10แต่ถ้าเหรียญบาทเล็กเกินไปนะคะเราก็ฉีดแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ถุงเนี่ยเราก็ต้องตัดให้มันเป็นรูเพื่อระบายน้ำเพื่อระบายความร้อน
ปลายข้างสองข้างแล้วตรงกลางสอง
ห่อแบบนี้นะคะ
มัดให้แน่นๆเลยค่ะ
ต้องมัดแน่นกันแมลงเข้าไปเนาะ
ใช่ค่ะ
แมลงตัวเล็กมดก็เข้าไปได้นะคะ
เพราะว่า ใช่ค่ะเข้าไปแล้วมันก็จะไปเจาะ ลูกแล้วมันทำให้ลูกไม่สวยจ้ะ
นี่นะคะเรามัดให้แน่นๆ
หลังจากนั้น
แล้วเราก็
เอากระดาษห่ออีกครั้งนะคะ
ห่อด้วยกระดาษอีกทีนะคะ กันแสง
กันแสง
UV นะคะ
UV
ถ้าเราไม่ห่อด้วยกระดาษ ก็จะทำให้แสงเข้าไปก็จะทำให้ลูก
ใช่ค่ะ เหลืองบ้างไม่
เหลืองม้าน
ใช่ค่ะ
ที่เห็นคือจะมันๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่ห่อเนี่ย ก็จะทำให้แมลงมารบกวนก็
แมลงหนอน
นกหนอนเข้ามา
ใช่ค่ะ หนอนที่สำคัญเลย และที่สำคัญก็มีนกนะคะ ทุกวันนี้มีหนูมีอะไรมาแทะ
เยอะมาก
ใช่ค่ะหลายอย่าง
รอบแล้วห่อกันไม่ทัน นี่นะคะ ก็ง่ายๆสำหรับการดูแลสวนฝรั่งของเรานะคะ ใช้เพียงแค่ RD2551 ของเราเพียงอย่างเดียว ฉีดพ่นโดรนทุก 7 วัน ให้ทางน้ำปล่อยในแท้งในระบบน้ำทุก 15 วันค่ะ